โอ้ โอ้ยโอ้ย
ไอตัวนี้มีกล้อง
โพสท่ากับกล้องนะคะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
ไม่ไหวแล้ว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่ไหวแล้ว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่ไหวแล้วขอร้องไม่ไหวแล้ว
อ่ะขึ้นมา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 
ไป
มันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอมันอย่างนี้ไม่ใช่เหรออย่างนี้มันไอ้นี่หว่า
เดนเดนเด
เฮ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักอ่ะพาเพื่อนมาด้วยเหรอ
พาเพื่อนมาด้วย
เร็วเร็วเร็ว
เดินบนรันเวย์อย่างมั่นใจเลยค่ะคุณไม้
ไปคิดใจเย็นชิดใจเย็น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 
เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่พาเพื่อนมาด้วย
อยู่ไหนหาไม่เจอไปฝั่งนู้นแล้วกัน
มันมีแต่ดามมันมีมีลูกธนู
เอ๊ะเออไม่มี
ไม่มี
เอาธนูไหมเอาธนูไหมตั้งหน่อยตั้งหน่อยยิงคู่กัน
ได้มาดิอ่ะมึงยืนเฉยๆยิ้มยิ้มไว้ไอ้เต่า
ไปไหมธนู
โหหมดเท่เลย
ขอท่าโพสเท่ๆเลยนะคะ
มา
คุณมองเห็นทางไหมคะ
เห็นคุณความสะดุดจังเลยครับ
ต้องพามาไหม อ่าอ่าโอเคเอาเอ้ยมีกิมมิกว่ะ
เฮ้ย
มี Presentation ด้วยนะคะ น่าสนใจมากค่ะ
มันล่วงแน่เลยว่ะ
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไปมุมนู้น
มัน
ไปมุมนู้นมุมนู้นมุมนู้น มุมนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอยู่โอ๊ยเอ้ย
นี่กระโดดได้ด้วยเจ๋งว่ะ
นู่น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 เลย
ซับใครรู้ป่ะเนี่ย
เอเจหรือเจเจสักคนเอเจหรือเจเจ
เอเจ เอเจเอเจ
ซ้ายก่อนนะ มันมัน
ตรงไปอีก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 
มันรู้ว่ามันเดินอย่างเงี้ย
โอเคอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
รู้รู้ว่าทำไมมันเดินอย่างเงี้ย
ทำไม
โพสท่าค่ะ
มันเจ็บเท้า
อ๋อ
เมื่อกี้มัน
ดูดปะ
มันดูด
แคปได้นะคะ
มันเจ็บเท้า
ที่มาอะไรรักแบบว่า
ต้นไม้ไงในป่าอันนี้คือชาวดอย
ต้นไม้ อ๋อถูกต้องเราถือว่าเราอยู่ใน
ถ้าลำบากเปิดหน้ากากก็ได้นะคะ
มอบมอบมอบ
มองมองมองเอาปืนเอาปืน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 
มอบมอบมอบ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่อยู่ไหนวะธนูอยู่ไหนวะ
มอบมอบนิ่งนิ่ง เก็บ airdrop มา
เออเก็บ airdrop มา เอาธนูปะ เอาธนูปะ
เก็บ airdrop มา airdrop airdrop โอ้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ขอดูขอดูขอดู
เก็บ airdrop มา เจ airdrop เจ airdrop
นี่นี่นี่ airdrop
หล่นแล้วดอกมาแล้วแล้ว ดอกดอกมาแล้ว
airdrop มา
เฮ้ยของ drop ข้างหลังของ drop อยู่ข้างหลัง
ของรอบอยู่ข้างหลังเก็บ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 
คานมาคานมามีคนดักยิงมีคนดักยิง
คานมาคานมามีคนมีคนมีคน drop drop เก็บของเลยเก็บของเก็บของในกระเป๋า ไปม็อบยิงนอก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 
ยิงไปด้วยเข้ากล้องเลย
เฮ้ย มันใช้
ไปทำไรเลย
มันใช้ลูกธนู มันใช้ลูกธนูธนูไปนี่ด้วยไปนอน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 เฮ้ยยิงยิงยิงใครยิงใคร
ระวังไฟ
ยิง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  เออ
I'm good.
เฮ้ยดีดีดีนะถ้ากูโอเค
feel feel ละครเวทีมาก
นิ่ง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 
โอเค
ไปนู่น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 
ตรงมาแล้วไปทาง
I'm good.
น่ารักที่สุด
นี่คิวอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ดูเราไม่เหนื่อยเลยอ่ะ คอจะหักแล้ว I'm good.
เออกูรู้แล้วโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มังกร
โอ้ยเจียวเขา
มังกรไงอยู่ในป่าไง
มังกรอยู่ในป่า
แล้วแต่ตำนาน
อ่า
มังกรดูงงๆนะ
สรุปเดินมาเป็นบาร์นี่
ก็เหมือนบาร์นี่ตอนแรกนึกว่าบาร์นี่
รู้สึกรู้สึกปีกตกนะครับ
เฮ้ยท่าไหนดีท่าไหนดี
มังกรครับระวังแมลงวันเข้าปาก ระวังแมลงวันเข้าปากนะครับคุณมังกร
เฮ้ยมังกรมันต้องเดินมันสี่เท้าเปล่า
เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ย
พ่นไฟพ่นไฟ
เหมือนกิ้งก่า
เดี๋ยวไปทำ ซี จี ให้เดี๋ยวทำ ซี จี ให้เดี๋ยวทำ ซี จี ให้ พ่นไฟก่อนพ่นไฟก่อน
เฮ้ยมังกรต้องอมถ่านได้ดิ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานนะคะแต่ตำนาน
ตำนาน
ต้องอมถ่านได้
การปวดหลังจะอยู่ตลอดไปค่ะ
เอ้ย
เยี่ยมค่ะ
เฮ้ยดิ เฮ้ย
ฟาดกล้องไปฟาดกล้องกล้องกล้องฟาดกล้องเออ
เฮ้ยต้องต้องพูดภาษาคนป่าด้วย
เออ
ดีว่ะ
เออ
น่ากลัวจริง ทีมยืนรู้ มึงอย่ามาปีนต้นไม้นะชิบหาย
พวกหากดุดันมากค่ะ
เข้าป่ากลับเข้าป่ากลับเข้าป่า
คนต่อไปค่ะ
ไปไหน
เด็กค่ะเด็กค่ะ
มานี่ก่อน
กลับมาก่อนค่ะเด็ก
เหนื่อยปะ
ดีดีเลยดีเลยโอ้ยซิกแพคซิกแพคเป็นมัดซิกแพคเป็นลูกๆโอ้ย
ไปนู่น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 
มามามาซ้ายก่อนนี่
เฮ้ยสวยสวยเออดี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 
บินไปเลย
โอ้เอาไปเลยเอาเลย
เอ อ เออ
มันคือกินนารีใช่ป่ะ
ทำไมต้องใส่เสื้อตัวนี้ด้วย
มันคือกินนารีใช่ป่ะ
นี่คือที่มาของคำใบ้ผับผับผับของเขานั่นเองค่ะ
อ่านี่
กินนอน
กินนอนสองอย่าง
อันนี้คืออะไรนะกินนารี
ใช่มันชื่อตัวกินนอน สองอย่าง
กินนารีปะ
มึง มึงสองอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โน่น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 
ทางนู้นก่อนทางนู้น
เดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลย
พี่เต คุณคุณเนาะ
เหมือนกันอะเหมือนกันอะทำไมเหมือนกันอะ
ไป
ไอ้พวกปีศาจ
ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เป็น Presentation ที่น่าสนใจมากค่ะ
ดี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 
โอ๊ยกูไปกูต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยงูกัดงูกัดงูกัด
เฮ้ยทุกคน
ยอมยอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะงู
เฮ้ยงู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 
ไม่ไม่ใช่มาแล้วงูมาแล้วงู
นกกินงูหน่อย เฮ้ยระวังมันฉกระวังมันฉกเฮ้ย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 ไม่กลัวนะ
เฮ้ยไม่กลัวไม่กลัว
ไปงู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 
ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ
จบยังจบได้ยัง
ระวังกระดูกกระเดี่ยวเราได้นะ